เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนเขมรถูกปลดฟ้าผ่า ในการเป็นเจ้าภาพ Miss Grand International คุณณวัฒน์ขน Miss Grand กลับประเทศไทย อย่ากัดหนีภัยพิบัตินะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณ 10 โมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องในประเทศไทยโดยเฉพาะ FC วิถีคนสองฝั่งโขงเนี่ย ส่งข้อมูลเข้ามาเยอะมากช่วงนี้กำลังเป็นกระแสให้ผมนำเสนอ ผมก็ได้ไปหาข้อมูลได้หลายสำนักข่าว มารวมกันนะครับ ประเด็นก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นเขมรเนี่ย ถูกปลดกลางคันในการเป็นเจ้าภาพ Miss Grand International จากนั้นมาก็ประเด็นดราม่ากัน2ประเทศ เพจเขมรนี่ก็โพสต์ตอบโต้กับทุนวัฒน์นะครับ เรื่องใหญ่เรื่องโตเขมรก็พยายามที่จะประโคมข่าว โยงให้เป็นเรื่องระดับประเทศ จะเอาแบบนี้มาเล่นกับคุณณวัฒน์ คุณณวัฒน์เขาก็ออกมาตอบโต้ มันอย่าไปเหมารวมว่าเป็นเรื่องระหว่างประเทศ มันเป็นเรื่องระหว่างคนกลุ่มหนึ่งในเขมรเนี่ย ไม่ปฏิบัติไม่ได้มาตรฐานในการเป็นเจ้าภาพไม่ทำตามกฎของกองประกวด เดี๋ยวลองไปฟังคุณณวัฒน์สั้นๆนะครับ
เป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคุณเทเรซาบอกว่า ทำงานมาตลอดชีวิต รวมถึง MGI ปีนี้12 ปีขึ้นปีที่12 13ละ ไม่เคย เจออะไรที่เลวร้ายเท่านี้เลย คุณเทเรซาพูดจากปากเลยแล้วคุณเทเรซาก็นั่งอยู่ตรงเหตุการณ์นั้น แล้วคุณเทเรซาเป็นคนที่ตรงมาก คุณเทเรซาบอกรับไม่ได้ คุณเทเรซาพูดคำหนึ่งว่าเป็นวันที่ตกต่ำที่สุดในการทำงานที่มาเจอคนแบบเนี้ย เขาไม่ยอมรับความจริง เขาเป็นคนที่ สัญชาตญาณเขาเกิดมามีลมหายใจเขาจะยอมรับความจริงและยอมรับความบกพร่องไม่ได้เลย เขาจะยอมรับความบกพร่องตัวเองมิได้เลย
ก็นี่แหละครับทุกคนอย่างที่คุณณวัฒน์เจ้าของ Miss Grand ที่เขาได้ออกมาพูด
เขาจะ
จริงๆแล้วมันก็มีหลายคลิปนะครับที่คุณณวัฒน์ได้พูดนะครับ หลายประเด็นได้พูดปัญหาที่เกิดขึ้นที่กัมพูชา 10 กว่าปี ผู้จัดยังประกาศยังพูดเองเลยว่าไม่เคยพบไม่เคยเจอประสบการณ์ที่เคยจัด Miss Grand มา เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นและเป็นข่าวไปทั่วโลก ประเทศเพื่อนบ้านต้นฉบับทำอะไรไม่เหมือนใครนะฮะ ประเด็นนี่คือมันมาจากคือคุณณวัฒน์เนี่ยเขาได้พูดเนาะว่า เจ้าของหรือว่าเป็นเจ้าภาพเนี่ย เขมรเนี่ยไม่ได้ทำตามกฎไม่ได้มาตรฐาน อย่างเช่นการต้อนรับ ก็ไม่ดี แล้วไม่มีผู้มาดูแล นางงาม 170 กว่าประเทศนะครับทุกคน ให้นางงามเนี่ยนะครับไปล่องเรือ เรือก็ไม่รู้ว่าไม่มีความปลอดภัย รับน้ำหนักก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าน้ำหนักรับได้กี่คน แล้วนางงามลงไปในเรือเนี่ยต้องกินต้องเต้นต้องแดนซ์ มันจะปลอดภัยไหม แล้วในเรือเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับทุกคนในเรือเนี่ยไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารดินเนอร์ไม่มี เอาไข่นกกระทามาให้นางงามกิน นางงามบางคนหลายประเทศนะครับ แถวยุโรปเขาไม่เคยกินอาหารพวกนี้ มีแต่เขมรกิน เอามาเสิร์ฟเขาก็ไม่กิน สุดท้ายเขาก็กินแต่ถั่วต้ม ที่เขาพอจะกินได้ มันเหมือนพานางงามไปอดอดหิวหิว อันนี้มันเป็นเวทีระดับโลกนะ เจ้าของเป็นคนไทยนะ คุณณวัฒน์ นางงาม 170 กว่าประเทศเนี่ย ถ้าจัดแล้วมันไม่มีความปลอดภัย คนที่เสียหายนี่คือคนไทยที่เป็นเจ้าของด้วยนะ ไม่ใช่แค่เจ้าภาพอย่างเดียวนะ คุณณวัฒน์เขาก็พยายามอธิบายเรื่องมาตรฐานว่าทุกประเทศที่เป็นเจ้าภาพมันไม่ได้ต่ำต้อยเหมือนเขมรเป็น นี่คือปัญหาครับทุกคน ตามที่เพจกัมพูชานะครับ นางงามกัมพูชาเนี่ย เขาได้ออกมาตอบโต้คุณณวัฒน์เขาบอกว่า บอสเนี่ยไม่ให้เกียรติเจ้าภาพ กดดันเจ้าภาพไม่ให้เกียรติเจ้าภาพไม่เคารพ กัมพูชานั่นนี่นะครับ คือพยายามที่จะโยงเรื่องให้เป็นเรื่องระดับประเทศ แต่ไม่ยอมรับว่าศักยภาพตัวเองอ่ะ มันไม่ได้ แล้วคนกัมพูชาเนี่ยความปลอดภัยก็ไม่มี Security ที่จะมานั่นนี่ก็ไม่มี มันไม่เหมือนที่เขาเคยจัดในหลาย ๆ ประเทศ เขาจัดมิสแกรนด์มาเนี่ยนับ 10 ปีขึ้นแล้วนะ เขาไม่เคยเจอแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเขากลั่นแกล้งกัมพูชานะ กัมพูชาหรือเขมรเนี่ยต้องยอมรับตัวเอง คืออยากให้พี่น้องนะครับมองย้อนกลับคืนไป เมื่อเขมรเป็นเจ้าภาพซีเกมยังจำได้ไหม ปัญหาเยอะ อันนี้ไม่ใช่คนไทยเป็นเจ้าภาพนะ คนไทยไม่ได้อยู่เบื้องหลังนะ นั่นคือศักยภาพของเขมรเอง บ้านพักนักกีฬาก็ไม่มี พี่เลี้ยงก็ไม่มีเงินเดือน พี่เลี้ยงหรือว่าคนที่จะไปเป็นกรรมการก็ไม่มีเงินเดือนให้ นั่นคือความไม่พร้อมของเขมร มันไม่ใช่ว่าคนไทยเนี่ยพยายามที่จะบูลลี่ หรือพยายามที่จะนั่นนี่เขมร ไม่ใช่ ศักยภาพตัวเองต้องยอมรับนะครับ แล้วเพจเขมรเนี่ยคือนางงามเขมร มิสแกรนด์เขมรเนี่ยตอบโต้ถอนตัว หลังจากที่เขามาจัดที่ประเทศไทย ถอนตัว ไม่เข้าร่วม ถามว่าไม่มีนางงามเขมรเข้าร่วม เขาจัดมา 10 กว่าปี ก็ไม่เห็นจะมีปัญหานะครับ เขาก็ราบรื่น คุณดูคลิปนี่นะครับ คุณดูคลิปเอานะ ว่าสภาพนางงามเนี่ย นั่งอยู่ในเรือหรือนั่งกินถั่วต้มนะฮะ มันไม่เหมือนจัดเวทีระดับ international นะครับ มันเป็นในร้านคาราโอเกะวิวนั้นเลย นั่งเรือก็เรืออย่างที่เห็นนี่แหละครับ ดูเรือ มานั่งเรือที่ประเทศไทยนี่ดีกว่านี่ เรือที่ประเทศไทยดูเอานะครับ อันนี้คือมันต้องเป็นเวทีระดับโลก มันต้องโชว์ความ luxury ความหรูหรามันต้องโชว์แล้ว อันนี้สภาพนางงามนะครับ เหมือนไปผจญภัยที่ไหนมา เหมือนหนีภัยพิบัตินะครับ หนีเอาตัวรอดข้ามมาฝั่งไทย ไม่ไหวในกัมพูชา ก็อย่างที่คุณณวัฒน์เขาพูดนั่นแหละว่า บางทีอะสิ่งที่เขาขอนะ เขาเป็นบอส เขาเป็นเจ้าของมิสแกรนด์ บางทีคนกัมพูชาบางคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในกองประกวดอะ ทำไมต้องให้เข้ามาในงานแบบว่ามานั่งใกล้หรือมาใกล้ชิดกับนางงามหรือกับบอสนะครับ มันต้องคัดออกไป คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานหรือ organization เขาไม่ได้ให้ต้องการให้เข้ามา ก็ไม่ต้องเข้ามา มันหมายถึงคุกคาม มันไม่ได้มีความปลอดภัยในความรู้สึกของนางงามทุกคนที่เขา 170 กว่าประเทศนะ เขาไม่โอเค นึกออกไหม นี่แหละครับพี่น้อง อย่างที่ผมบอกว่า เขมรเนี่ย เขาถือตัว เขาคิดคนละอย่างกับคนไทยนะ เขมรเขาทำอะไร เขาคิดว่าเขายิ่งใหญ่กว่าทุกประเทศ เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นรองประเทศไหนนะ เขายิ่งใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะ ทั้งๆที่ว่าประเทศหลายประเทศเขามีเสียงเดียวกัน ถ้าเขมรดีจริงนะ ระดับนานาชาติผมกล้าพูดเลย สวีเดนไม่ปิดสถานทูตเขมรหรอกครับ คิดเอาแค่นั้น เห็นไหมครับ ทุกวันนี้เขมรพยายามไปทุกประเทศโปรโมทตัวเอง โดยการถือธงชาติ แปะธงชาติไปทั่วโลก พยายามให้คนรู้จักแคนโบเดียมากขึ้น แต่ผมยอมรับนะฮะว่าต่อให้พยายามแค่ไหนนะครับ ศักยภาพตัวเองต้องยอมรับ คนเขายังไม่ยอมรับมาตรฐานเขมร ไม่ว่าจะเป็นกุนขแมร์ มวยกุนขแมร์อะไรก็แล้วแต่นะ พยายามที่จะโปรโมท คนก็ยังไม่ยอมรับ คุณยังไม่ได้มีความเพียบพร้อมขนาดนั้น คุณเป็นประเทศที่เพิ่งจะพัฒนามาจากถิ่นกันดารดั้งเดิมที่อยู่ในฝาผนังนั่นน่ะ ไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับ แล้วมาอวดว่าประเทศตัวเองเนี่ยต้นฉบับนั่นนี่นะครับ ผมได้ยินเขมรพูดแล้วผมก็เหนื่อยนะครับ สุดท้ายเป็นไงครับ เขามาจัดที่ประเทศไทย นางงามทุกคนที่มาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะ ทุกคนยิ้มแย้ม ทุกคนมีความสุข ทุกคนอบอุ่น ที่ผมเคยพูดให้ FC ฟังว่าผมนี่เคยไปเที่ยวเขมร เมื่อตอนที่ผมอยู่เมืองไทยนะครับ สังคมในกรุงพนมเปญกับกรุงเทพมหานครหรือ สปป.ลาวก็แล้วแต่ มันแตกต่างกัน ตรงที่หนึ่ง คนเขมรนี่เขาทำตัวเป็นเจ้าถิ่น เป็นเจ้าถิ่น เหมือนอันธพาลเถื่อนๆ เหมือนว่าคนอื่นมาเยือนประเทศตัวเอง ตัวเองจะต้องเป็นแบบหูกาง มันไม่ใช่ว่า โอ้ สวัสดีค่ะ หรือสวัสดีครับนะ หรือสำบายดี เป็นมิตรกับประเทศที่มานะ คือเขานักเลงอะ เข้าใจไหม นักเลงอะ ออกประมาณนั้น ผมก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่า เออ เขมรก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ติดกับประเทศไทยหรือลาว แต่สังคมในคนเขมรจริงๆ น่ะ มันไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นึกออกไหม มันแสดงกล้ามดากหลายเกินไปนะฮะ พานางงามไปกินไข่ลวก ไข่ต้ม ไข่ลูกนะครับ บ้าบอคอแตกนะครับ ไปแกะถั่วต้มอยู่อย่างนั้นนะครับ เหมือนในร้านคาราโอเกะนะครับ ขอเพลงสิ ร้องเพลง ถ้านางงามเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือความไม่ปลอดภัยเนี่ย เป็นข่าวอีกนะ เรื่องใหญ่อีกนะครับ คุณณวัฒน์เขาคิดถูกแล้ว ที่พานางงามเนี่ย กลับมาประเทศไทย มาจัดที่ประเทศไทย ในเร็วๆ นี้กำลังที่จะจัดขึ้น ไม่งั้นถ้าเกิดเรื่องครับ เสียภาพพจน์องค์กรเขา ที่เขาสร้างมา 10 ปี คิดถูกแล้วครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานำครับ สบายดี สวัสดีครับ